ใครที่เขียนคิ้วไม่เป็นแต่งหน้าไม่เป็นใช่ปะให้มาใช้แอปนี้เลยเป๊ะ มากๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟานะคะ ในช่อง Farpond Channel จ้า ทุกคนไม่ต้องตกใจกับคิ้วฟานะคะ คือฟายังไม่ได้เขียนคิ้วนะคะ ก็วันนี้ค่ะทุกคนฟาจะมาเขียนคิ้วตามฉบับใน TikTok ค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคนประเด็นสำคัญคือว่าฟาได้ไปเลื่อนสไลด์ดู TikTok ใช่ไหมคะ แล้วเขาแนะนำว่าเฮ้ยเนี่ยใครที่เขียนคิ้วไม่เป็นแต่งหน้าไม่เป็นใช่ปะให้มาใช้แอปนี้เลย ซึ่งเขาจะแบบวัดโครงคิ้วเราเลยเว้ย แล้วคิ้วมันก็จะออกมาแบบเป๊ะมากมากฟ้าก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าลองมากเลยค่ะทุกคน เลยอยากจะมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าถ้าสมมุติฟ้าแต่งตามใน TikTok แล้ว มันจะเป็นอะไรยังไงเนาะเอาล่ะทุกคนเราย้ายกล้องไปที่ TikTok ดีกว่าจ้า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรามีเวลาแค่ 3 นาทีนะคะ และนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์นะคะที่ฟ้าจะใช้เนาะซึ่งมันก็จะวัดโค้งคิ้วแบบนี้เลยนะคะเอาล่ะทุกคนอย่ารอช้าก่อนที่จะไปทดลองการเขียนคิ้วนะคะ ก็ฝากกดติดตาม TikTok ฟ้าด้วยนะคะ พิมพ์ว่าฟาฟาฟา3ตัวเลยก็ขึ้นนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนเริ่มมาเลยดีกว่าค่ะ นี่หัวคิ้ว นี่หางคิ้ว ซึ่งคิ้วเราตกมากนะ อ่ะเริ่ม ยังไงอะที เอาละ หางอยู่นี่ หางอยู่นี่ หางคิ้วอยู่นี่ โอ้โห อันนี้คือมุมตกกระทบใช่ไหม นี่ แล้วก็ นี้ใช่ไหม แล้วก็ถมไปเลยใช่ไหมทุกคน ถม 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 ถมมันไป เดี๋ยว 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 ถม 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 ถมไปอย่างงี้ ถมไปก่อนอย่างนี้ ทุกคนเสร็จแล้วปุ๊บ หันข้างหนึ่ง ถึงหาง ตกกระทบ อุ้ย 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 stop ก่อน ทุกคนต่อเลย แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็ถมคิ้วเลยค่ะทุกคน นี่ถมไปเลย ถม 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 โอ้โห เป็นการเขียนคิ้วที่ทุลักทุเลมาก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคิ้วเราจะเป็นแบบไหนนะคะ เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวไปดู finish ที่กล้องละกันนะ ว่าเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวขอเก็บรายละเอียดแป๊บนึงนะคะ เจอกันจ้า เอาละค่ะทุกคนและนี่ก็คือผลงานที่ฟ้าเขียนคิ้วด้วยแอป TikTok นะจ๊ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยซึ่ง
มัน เออ <laughs> อ่ะทุกคนมันคือแบบเกินคำบรรยายจริงๆนะ อะอะไรพูดไม่ถูกเลยอ่ะ
อันนี้คือจริงๆแล้วว่าตัวฟ้าเองอะ ไม่แน่ใจว่ามันน่าเกลียดหรือเปล่า <laughs> น่าเกลียดน่าเกลียดมากด้วยคือมันไม่เหมาะกับ ฟ้าเลยอะใช่ไหมคิ้วมันมีความแบบโก่งใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็มีความหนา หนามากด้วยนะคะนี่เลยเห็นปะมีความหนามีความโก่งแล้วก็แบบใหญ่ใหญ่มากยาวด้วยนะคะหู อึ้งทึ่งเสียวจริงๆอะทุกคน คือ ฟ้าเห็นคนใน TikTok เขาเล่นกันบางคนก็เขียนแล้วดูสวยบางคนเขียนแล้วรู้สึกแบบมันก็ เป็นแบบคล้ายๆแบบฟ้าที่แบบทั้งหนาทั้งใหญ่เข้าใจใช่ไหมทุกคนซึ่งก็เป็นประมาณนี้ค่ะถ้าถามว่าเขียนเล่นๆเนี้ยสนุกสนุกอะเขียนได้เลยตลกดีแต่ถ้าแบบใช้ชีวิตจริงข้างนอกแบบนี้ก็คือมันไม่ได้โวยแกมันใหญ่ไปมันต้องมีการแบบปรับ ให้เขาเรียกว่าอะไรรับกับรูปหน้าเราคือจริงๆแล้วอ่ะการเขียนคิ้วว่ามันต้องแบบรับกับรูปหน้าเราเหมาะกับหน้าเราเป็นทรงที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจปะแต่ว่าฟ้าเขียนข้างเนี่ยข้างนี้รู้สึกว่าสวยกว่าข้างนี้ข้างนี้ต้องแบบว่าให้เทียบกับข้างนี้จริงๆอ่ะทุกคนเพราะว่าข้างนี้ฟ้าเขียนแล้วเป็นแบบชินจังเลยแบบชินจังมากๆค่ะข้างนี้คือออกมาแบบก็สวยดีนะอะไรอย่างงี้เนาะก็ เอาไปปรับเปลี่ยนการใช้แล้วกันนะคะทุกคน นี่คือเห็นแล้วตกใจเลยแบบ ตอนแรกยังไม่เก็บกรอบคิ้วไงเข้าใจป่ะมันเลยตกกระจายว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ผลปรากฏว่ามันก็อย่างเงี้ยแหละตลกดีขำๆนะคะเล่นขำๆทุกคนเอาละค่ะทุกคนก็ถ้าใครนะคะอยากจะเล่นสนุกๆขำๆก็ไปเล่นตามใน TikTok กันได้นะคะถ้าสมมุติอยากให้ฟ้าทำคลิปอะไรในแนวแบบ TikTok แบบนี้อีกนะคะก็สามารถเมนบอกใต้คลิปได้นะคะก็สนุกดีหาทำดีนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ภาพนี้ก็ไปแล้วบายสวัสดีค่ะจุ๊บ